วันนี้จะมาชวนทำบะหมี่อบซี่โครงหมูเหนียวนุ่มฉ่ำซอสหอมมากเลยค่ะ
เส้น ซี่โครงหมูตุ้ยเอาไปต้ม สามสี่ นาทีล้างคราบเลือดก่อนนะคะ
แล้วเอาไปตุ๋นด้วยหม้อหุงข้าว Lucky Flame ที่มีถึง หก ฟังก์ชัน
หุงข้าวอบหม้อดินทำโจ๊ก
ต้มซุปทำเค้กและอุ่นอาหารในเขาเคลือบถึง
หม้อด้าน
ห้า ชั้นซี่โครงหมูเห็ดหอมและน้ำแช่เห็ดหอมเทียมรากผักชีและพริกไทย
ใส่ กระเทียม
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวและซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำตาลกรวดและเติมน้ำเปล่าเลยค่ะ ปิดฝาแล้วเลือกฟังก์ชันต้มซุปเลย ระหว่างรอตุ๋นเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ปั่นพริกกระเทียมรากผักชีเกลือนิดน้ำตาลหน่อย
ใส่
ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว ผงชูรสและน้ำต้มสุก แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้ว ระหว่างที่หมูตุ๋นก็จะเสร็จเราก็มาลวกบะหมี่ ลวกแค่หนึ่งนาทีค่ะ แล้วลวกผักกวางตุ้งต่อเลย ซี่โครงหมูก็ตุ๋นครบเวลาและเปื่อยได้ที่เลยค่ะน้ำซุปออกเหลือไว้แค่คลุกคลิก
ตัก
ใส่ขิงแก่เหล้าจีน น้ำมันงาและซีอิ๊วดำโคเลให้เข้ากันแล้วก็ใส่บะหมี่ลงไปเลยให้บะหมี่โดนน้ำซอสด้วยนะคะ
โคเล คลุก
ตามด้วยผักชีต้นหอม ปิดฝาแล้วเลือกฟังก์ชันอบหม้อดินเลยค่ะ เวลาผ่านไปไวเพราะตัดคลิปเสร็จแล้วค่ะ บะหมี่อบซี่โครงหมู หอมมากเลยค่ะทุกคน เส้นก็เหนียวนุ่มชุ่มซอสเลยคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยค่ะ
กิน